สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ประมาณช่วงปลายเดือนตุลาแล้วนะครับ กำลังสิเข้าเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปเหิงเนาะ อันนี้เป็นยางพันธุ์ 251 ครับ สามมีดเกือบเต็มนะครับ อันต้นนี้หรือว่าแถวนี้นี่ โนนนี้บ่ได้กรีดประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วครับ เพิ่งจะมาเปิดได้สามมีดนะครับ ก็ถือว่าออกดีนะครับ เพิ่งเปิดสามมีดได้หลายอยู่นะครับ เนาะ สังเกตเห็นฮอยว่า หากะเปิดลงมาได้ประมาณสามมีด แต่ต้นบ่ออกก็มีครับ ต้นออกก็มี แต่มื้อนี้สิมาสาธิตทองจันทน์เนาะ สิมาเบิ่งวิธีการเปิดหน้าใหม่สำหรับมีดนกเงือกครับ อันนี้ผมบ่ได้ล้างปานใด บ่ค่อยชัดพี่น้องเนาะ ว่าเปิดหน้าใหม่ขึ้นหน้าใหม่เฮ็ดจั่งใดเนาะ สำหรับมือใหม่ก็ ที่จริงแล้วก็บ่ได้ต่างกับมีดทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันก็สิได้เอียงมีดเนาะ สำหรับเป็นปกติของมีดนกเงือกอยู่แล้ว ต้นนี้มันตายหนึ่งครับ แต่ก็อาจสิมีน้ำยางอยู่ ปล่อยไปเหิงละ แล้วมาลองเปิดเบิ่งครับ ก็ถ่ายมือเดียวพี่น้อง น่าสิอยากฮู้การกรีดมากกว่าเนาะ การแบ่งหน้าแบ่งหยังอาจสิแล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ ก็ความชันความเอียงก็แล้วแต่ไผมักคือกันเนาะ เปิดใหม่ก็ เฮาก็แบ่งอยู่เนาะ ที่เฮาอยากแบ่งก็ขีดจักหน่อย ผมสิขีดประมาณนี้พอนะครับ ผมบ่ได้ขีดเลิกขีดยาว ส่วนเส้นหลังก็ไผสิขีดก็ดีนะครับ ผมบ่ได้ขีดเนาะ ก็จิกจั่งซี้เนาะ อันนี้เฮ็ดมือเดียวมันอาจสิบ่ค่อยถนัด ทีแรกเฮาก็เบิ่งแยงก่อนเนาะว่าเฮาสิเอาเอียงประมาณใด สิเอาเปื้อยมานี่หรือสิเปื้อยมานี่เนาะ ผมก็สิเอามานี่เนาะ ผมก็สิขีดเส้นซะก่อน มีดแรกนี่ยังบ่ลึกปานใดเนาะ ประมาณนี้ซะก่อน มีดสองก็เริ่ม คันเปิดใหม่ผมสิกรีดประมาณสามเทื่อเนาะ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ สองก็จิกไปอีกครับ ต้นนี้มีน้ำยางอยู่เนาะ มีดสองก็ยังบ่ลึกปานใด ที่จริงผมใช้สองมือมันสิเข้าลึกกว่านี้ครับ ก็เทื่อสามก็พอนะครับ คันไผบ่พอใจอยากเอาเลิกกว่านี้ก็ได้นะครับ ที่จริงอันนี้ก็ยังถือว่าบ่เลิกอยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำให้ส่ำนี้พอนะครับ มีดต่อไปเราก็จั่งกรีดส่ำเก่านี่ก่อนนะครับ แล้วเราก็จั่งค่อยๆ ขยับเข้าขยับเข้าได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มือใหม่นะครับ ที่เปิดหน้าใหม่นี่มันสิกินแกนเลยครับ เพราะว่ากรีดปานใดก็คือจั่งน้ำยางบ่ออก คือจั่งยังบ่เลิกปานใดนะครับ กินเข้าเรื่อยเข้าเรื่อย มันสิเข้าแกนโดยบ่รู้ตัวนะครับ ก็แนะนำให้ไปจั่งซี้ก่อนนะครับ นี่ก็ตอกลิ้นเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง บ่รู้ว่า FC เพิ่นอยากฮู้หยังเนาะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาสองเทื่อละ วิธีการจิก สิมีคนถ่ายสิไคแน่เนาะ นี่ผมถ่ายคนเดียว มือเดียวเนาะ ประมาณนี้ครับ เปิดใหม่เนาะ หรือมันอยากฮู้วิธีหยังเนาะ มันก็คือมีดทั่วไปนี่ครับ มีดนกเงือก แต่ว่ามีดทั่วไปอาจสิแนบจั่งซี้เนาะ มีดทั่วไปก็สิแนบจั่งซี้ แต่เปิดใหม่แนบบ่ได้คือกัน มีดใหม่ก็ต้องเอียงคือกัน แต่อันนี้ก็เอียงคือกรีดปกติเลยนะครับ ฮอยมันตายหนึ่ง ฮอยกรีดแล้วบ่มีน้ำยางก็เซาไปนะครับ ต้นนั้นออกหลายพี่น้อง ได้เต็มถ้วยเลยสามเม็ด ธรรมดาเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวครับ ก็เริ่มเข้าหนาวแล้ว ผมบ่รู้ว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์ปานใดนะครับ มันก็บ่ค่อยมีเทคนิคหยังหลาย ครับ ก็ประมาณอีกหลายมีดอยู่จั่งสิได้เก็บ เดี๋ยวสิกรีดจักห้าหกมีดพู้นล่ะครับ จั่งสิเก็บเนาะ แต่ถ้าปกติก็แบบพอเปิดไปหลายแล้วมันก็สิง่ายเนาะ กรีดหน้าปกติก็จึ๊บครับ เห็นมีดหม่องแก้มนี่มันก็สิแนบต้นทางในพอดีนะครับ ทางนอกก็จั่งซี้พอดีนะครับ มีดนกเงือก ทรงมันสิอยู่จั่งซี้ แล้วมีดมันสิเข้าร่องพอดีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเฮ็ดแบบนี้ปานใด เฮ็ดแบบนี้ยามใด เห็นบ่ครับ เฮ็ดคือมีดทั่วไปยามใด มีดมันสิบ่เข้าเลยครับ มีดมันสิ หม่องแก้วนี่มันสิบาดหน้ายางครับ หม่องมุมทางในเนาะ แล้วหม่องปลายมีดมันสิกินแค่นิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ทางที่ดีมีดนกเงือกก็ต้องจั่งซี้ครับ มันสิเข้าพอดี มือใหม่บ่ค่อยชินนะครับ มันได้เอียง แต่ถ้าเฮาชินแล้วก็ มันก็ชินเนาะ ความเคยชินมันก็จั่งซี้เลยนะครับ ชึบ บ่ยากเนาะ พอดีคือคมกริบนะครับ มือใหม่ฝนบ่ค่อยเก่งก็คมกริบ เพราะว่ามันเป็นใบมีดที่ยุงกัด ใบมีดที่รับมาจากโรงงานเนาะ บ่เข้าเราก็เปลี่ยนใบใหม่ครับ ใบละ 20 บาท กรีดได้ประมาณ 3 มื้อครับ ผมกรีดผ่าน 500 ต้นเนาะ กรีด 3 มื้อ แล้วก็เปลี่ยนทางใหม่ นี่มันสลับทางได้เนาะ กรีดทางนี้เบิด 3 มื้อ แล้วก็หมุนอันนี้ออก แล้วก็ปิ้นทางนี้มาทางนี้ กรีดได้อีก 3 คืนครับ เงิน 20 บาท กรีดได้หกมีด งวดหนึ่งขายแล้วไป งวดหนึ่งขายก็คือสิได้เงินหลายบาทอยู่ จ่ายค่าใบมีด 20 บาทนะครับ ก็สิได้ ก็คือสิบ่แพงดอกมั้งครับ แลกกับความสะดวกสบายดอกว่าครับ คันผู้ใดขี้คร้านฝนมีดเนาะ แล้วก็คมดีครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ คันมันนิยมหลายก็คือสิเห็นกันทั่วประเทศนะครับ แต่อันนี้ผมเบิ่งทรงคือสิบ่ค่อยนิยมคือมีดทั่วไปเนาะ มีคนใช้น้อย แต่อาจสิหลายอยู่ก็บ่จัก แต่บ่ค่อยเห็นในคลิปในเฟซปานใด มีดอันนี้ แต่มันผลิตมาหลายปีแล้วครับ มาตรฐานโรงงานเด้ล่ะพี่น้อง มันบริษัทใหญ่โต มีตรามีหยัง เป็นรายการพันล้านออกโทรทัศน์พู้น แต่ว่าแล้วแต่ความมักนะครับเนาะ